สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์นะครับจาก LUBE71 นะครับตัวนี้ชื่อว่า Wash นะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับสำหรับการล้างรถหรือล้างหมวกกันน็อคนะครับก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับราคา 290 บาทเท่านั้นเองนะครับ1กระป๋องเนี่ยจะฉีดออกมาเป็นโฟมสีขาวๆเลยนะครับแล้วก็ฉีดไปบนตัวรถนะครับแล้วก็ทิ้งไว้นิดนึงมันจะไปทำปฏิกิริยากับตัวสกปรกต่างๆคราบต่างๆแล้วก็จะดึงออกมาแล้วเราก็ใช้ผ้าสะอาดนุ่มๆเนี่ยเช็ดลูบนะครับถูตอนเช้าๆกรณีที่รถหรือหมวกเรามีคราบสกปรกแล้วมันดูไม่สวยงามอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้ง่ายๆเลยเพียง 2-3 นาทีก็สามารถได้รถที่สวยงามสะอาด พร้อมไปใช้งานได้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานจริงเลยข้างนอกเลยนะครับครับวิธีการใช้งานก็ง่ายนะครับก็เขย่ากระป๋องก่อนนะครับให้มันทำให้เกิดฟองนะครับ แล้วเราก็สเปรย์ไปบนพื้นที่ที่เราอยากจะทำความสะอาดอย่างเช่นตัวนี้รถจริงๆรถตรงนี้อาจจะมีคราบฝุ่นคราบอะไรดูแบบ ดูไม่สะอาดซะทีเดียวจริงๆถ้าสกปรกกว่านี้ก็ใช้ได้แต่นี้ผมจะสาธิตให้ดูก่อนแล้วกันนะครับก็พ่นลงไปเลยครับ มันก็จะเป็นฟองต้องเขย่าให้มันฟองขึ้นก่อน หนึ่งกระป๋องเนี่ยคุยกับทางลูปมาเขาบอกว่าจะใช้งานได้ประมาณรถประมาณ10กว่าคันนะครับผมก็คือ290 บาทก็ตกครั้งหนึ่งละประมาณ30 บาทนะครับผมแต่จริงๆปกติเราอาจจะเช็ดได้ไม่เยอะไม่ได้เช็ดได้ไม่เยอะเช็ดไม่เยอะขนาดนั้นนะครับก็อาจจะได้ถึง15คันอะไรอย่างเงี้ย15 ครั้งก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ อันนี้เราทิ้งไว้เห็นไหมครับไอตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็จะไปจับกับคราบสกปรกนะ แล้วมันก็จะดึงออกมาเราทิ้งไว้สักนาทีหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาผ้าสะอาดเนี่ยนะครับลูบไป ลูบเช็ดไป ตอนเช้าๆเนี่ยเราอยากจะให้รถมันสวยงามแล้วก็มาทำอย่างนี้ก็ได้ตอนที่เราไม่มีเวลาในการล้างรถ สังเกตนะครับคราบสกปรกก็จะออกมาด้วยนะครับผมอันนี้ก็สะดวกง่ายตัวนี้มันจะมีสารเคลือบนิดนึงทำให้ผิวของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันดูมันลื่นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตรงอื่นบ้าง เห็นไหมมันก็เริ่มจับนะครับ คราบสกปรกอย่างนี้เหมือนการซักแห้ง ก็เนี่ยแล้วเราก็ผ้าลูบไป เห็นไหมสกปรกออกมาเลยครับ ก็สำหรับคนขี้เกียจครับผลิตภัณฑ์นี้ผมเหมาะมากสำหรับผม อะไรประมาณนี้ นอกจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ พวกชุดสีต่างๆ เราก็สามารถทำความสะอาดพวกหมวกกันน็อคได้ด้วยนะครับ พอดีตอนนี้ที่ร้านไม่มีหมวก ผมมีหมวกโง่ๆใบหนึ่งก็เลยจะมาสาธิตวิธีการทำความสะอาดให้ ก็คือเป็นการทำความสะอาดเฉพาะภายนอกนะครับผมพวกชิวต่างๆ ก็จริงๆ ทางแบรนด์เขาบอกใช้ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้เว้นไว้ดีกว่ากรณีแบบ ทางชิวของลูกค้าเนี่ยมีการเป็นชิวพิเศษมีการเคลือบอะไรต่างๆ บางทีตัวนี้มันอาจจะไปทำลายตัวเคลือบอะไรเงี้ยเราก็ใช้เฉพาะชุดสีแล้วกันนะครับผม ใช้ได้ทั้งหมวกสีเงาแล้วก็สีด้านด้วยนะครับผมก็วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับเขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดโฟมลงไปครับบนหมวกกันน็อกนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของโฟมขึ้นมา มันก็จะไปจับกับคราบสกปรกต่างๆ จุ๊บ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 นะครับผมทิ้งไว้สักนาทีหนึ่ง แล้วเราก็ใช้ผ้าสะอาดนะครับผม เช็ดทำความสะอาดไป ถูทำความสะอาดเช็ด เท่านี้ครับเราก็จะได้หมวกที่สะอาดพร้อมออกไปใช้งานบางทีไปเจอพวกคราบแมลงคราบยางไม้ต่างๆเนี่ยที่มันติดอยู่กับชุดสีรถมอเตอร์ไซค์หรือหมวกกันน็อกเนี่ยพวกนั้นถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยครับมันจะทำให้สีมันด่างนะครับผมเราก็พอเจอเสร็จเรากลับมาบ้านเราก็อยากจะแทนที่จะใช้น้ำเปล่าธรรมดาเราก็ใช้ตัว wash เนี่ยในการทำความสะอาดก็ได้นะครับก็จะช่วยรักษาสีของเราให้ เงานะครับงามแล้วก็สะอาดอยู่เสมอนะครับผมก็ ถ้าใครสนใจตัว Wash นี่นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน Bkkspeed ทั้ง 4 สาขาเลยนะครับผมราคา 290 บาทเท่านั้นเองนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ